สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ขาวตัวแรงเวสป้าตัวแรงไปทำบุญที่บ้านพักคนชราครับ กับชาวแก๊งเวสป้าจะร่วมกันไปทำบุญครับ ก็วันนี้ก็พร้อมละ เดี๋ยวก็ เช็คสักหน่อยเนาะแล้วก็ไปกันเลย let's go ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ กำลังตั้งขบวนกำลังจะไปทำบุญนะครับ ถึงเลย มีรถสวยๆเราถ่ายให้ดูนะ รถสวยๆเยอะเลย นี่รถเราอยู่นี่ รถเรารุ่นรุ่นเก่า คลาสสิก อันนี้ก็บรรยากาศชุ่มฉ่ำนิดหน่อยครับ ฝนตก <laughs> ปล่อยๆ อืม
ใช่ครับทั่วประเทศเลยครับทีมงานผมมีแค่สามคนผมก็จะไปแต่ละที่
อืม พาดูนี่นี่เขาตั้งขบวน
แยกกันไป
คนเยอะเลย
แยกไม่โอ้แยกไม่ไหวเลยครับ
อืม
ผมมี dealer ต้องดูแลอยู่ประมาณเจ็ดจังหวัดอ่ะผมมีทีมงานอยู่สามคนมีอีกสิ่งที่ที่
คึกคืนมากเลย
พนักงานของเวสป้าไทยแลนด์ไม่ได้ไปดูแลเขาครับต้องบอกว่า
ดูรถครับพารีวิวรีวิวดูรถสวยๆ
อันนี้ ที่ยัง
อืม
เขาบอกว่าเป็นการเลือกมาของน้องโคราชโดยเฉพาะ
โอ้รถเยอะนะหลายคันนะเป็นสามสิบคันเลยอะ
เฮ้ยรถมา ไม่มาไม่ได้โดนแซว
ตอนแรกนึกว่าจะแบบคน ไม่มีแล้วฝนมันตก อุตส่าห์มาช้าแล้วนะ เอออ่ะ
ก็ระวังธงด้วยนะระวังธงด้วยนะตอนนี้พี่เขาได้ถ่ายรูปแล้วว่าเนี่ยเนี่ย สองทุ่มเสร็จกูแน่ เอาไปใช้ไหนเลยอ่ะ อ่าเอารวมตัวครับรวมตัวครับผมถ่ายภาพ ถ่ายรูปก่อนครับผม จะได้เป็นหลักฐานในชั้นศาลตอนที่มะนาวยังอยู่อ่ะรัศมีฟาร์มอ่ะจำได้ไหม อ๋อผมไม่ทันไม่ทัน ชุดนี้ไม่ทันเลยครับมีผมคนเดียวทัน อ๋อพี่อยู่รัศมีฟาร์ม
ตอนนี้ก็มาถึงหน้ายะโมนะจ๊ะโอ้โห แน่นเลยตอนนี้แน่น คนค่อนข้างเยอะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนครับนักท่องเที่ยวก็เยอะ ชาวแก๊งเราก็เยอะครับ ชาวแก๊งเราก็เพียบเลย อ่าเป็นไง อ่าเยอะแยะเลยหลากหลาย ถ่ายรูปกันเพลิดเพลินเลย โทษ หมดแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพักคนชราแล้วจ้ะ อ่าอยู่ถนนโพกลางนะจ๊ะใครอยากมาทำบุญที่บ้านพักคนชราโคราชก็เชิญได้ที่บ้านพักคนชราโพกลางนะ เอ่อ search ใน Google น่าจะขึ้นอยู่เป็นของเทศบาลรับผิดชอบโดยเทศบาลนครราชสีมานะ นี่นะ มาถึงแล้วกำลัง บรรยากาศด้านใน เยอะเลยคึกคืน นี่ มาง่าย search ถนนโพกลางนะ แถวโรงเรียนสุขา อืมคนเยอะมากเลย อืมนี่มาถึงแล้ว ใครอยากมาทำบุญก็ได้เลย รถเยอะเลย เพียบเลย นี่ รถสีแบบแสบตามากเลยนะคิดว่าใส่ใส่ชุดมาเด่นแล้วนะ เจอสีรถแต่ละคันนี่แบบอืม จี๊ดจ๊าด นี่นี่นี่ของเรา ของเราเก่าสุด ของเราเก่าสุดสองวาล์ว อืม อืม บรรยากาศก็คึกคืนครับคึกคืนมากเลย
นำ อาหาร และเครื่องอุปโภคบริโภคมาทำบุญให้กับผู้สูงอายุเนื่องในโอกาส คณะของท่านเป็นผู้ที่มีจิตศรัทธา กับผมคุณตาคุณยายขอมอบสิ่งที่ดีเป็นคำอวยพรให้กับท่านครับ ขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและดวงทิพย์วิญญาณท่านท้าวสุรนารีดวงวิญญาณหลวงพ่อคูณปาริสุทโธ บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินีได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรปกป้องรักษาคุ้มครองให้คณะห้างหุ้นส่วนจำกัดโคราชยินดีทรัพย์โชคดีมีความสุขมีความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติอันตรายขอให้รวยขอให้รวยมีเงินมีทองมีบุญวาสนาดีบารมีสูงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวปราศจากโรคภัยและปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนานั้นทุกประการจงเข้ามาใกล้มีเงินใช้ทั่วกาลนานให้มีเงินใช้ทั่วกาลนาน
พี่ครับ
สาธุสาธุทุกคนนะครับสาธุครับ
ครับ ครับ
สาธุพี่ป้อม สาธุครับ สาธุทุกคนครับ สาธุนะครับ สาธุทุกคนครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ทานอาหารมื้อค่ำครับ อ่างห้วยยาง นี่ร้านนี้บรรยากาศดีครับ ตรงข้ามอ่างห้วยยางเลย ติดกันเลยครับ เดินเดินข้ามมาประมาณสามก้าว พี่น้องชาวเวสป้าเราก็เพิ่งมาถึงครับเนี่ย นี่โอ้โห บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ฝนตกปรอยๆตลอดทางเลย <laughs> หลังจากที่เราไปทำบุญบ้านพักคนชรามานะครับ นี่ดูวิวดูวิวให้ดูวิว นี่ ยอดเลย บรรยากาศดีไหมครับ
เขาท่าครับผม
ดูร้านร้านสวยไหม เคยมาไหม
เคยมาดูคอนเสิร์ตอภิรมย์
อภิรมย์โอ้โห
แม่เละเลยเด็กลื่น
เละไหม ฝนตกเหรอ
โอ้ยเข้าข้างหลังกันไม่ได้ลื่น
อ๋อ เมาเละหรือว่าฝนตก
ต้องปรับโหมดอ่ะเปลี่ยนโหมดเป็น
อ๋อเนี่ย
enduro
เอ็นดู
นี่ถือว่าทางดีนี่
แนวทางดีมีเซเว่น
ปกตินี่ปัดตูดปัดแล้วหรือเปล่านี่
มีเซเว่นด้วยนะเมื่อกี้
นี่นี่
เห็นเลี้ยวเข้ากันผมไม่เลี้ยวแล้ว
เออ
เขาเคยมาไงเขารู้
อ๋อนี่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 รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่วงการเวสป้าโคราชบ้านเรา โคราช
ผมผมเพิ่งขี่เล่นเพิ่งเล่นครับ
เนี่ยนี่ดูนี่ขนาดหนวดยังงอกเลยอะดูนี่ดูรีวิวหน่อย
ต้องเล่นต้องเล่น
ไป ไปเยอะปีเนี้ย
ต้องเล่นต้องเล่น
ดีให้
นี่ออกไหนสำนักไหนช่องแปด
ช่องแจ็คช่องแจ็คนะอย่าลืมไปกดนะ
อืมได้ได้
เอออย่าลืมไปแชร์อย่าลืมไปแชร์
อันนี้อันนี้ตัวขี่สูงเนินนะนี่
นะ
ตัวขี่สูงเนิน
เนี่ยเหรอ ตัวกินสวัสดีครับ
ขอให้บอกเสาร์อาทิตย์ไม่เคยอยู่บ้านนี่
ก็เหรอ
เดี๋ยวโผล่เขาค้อเดี๋ยวโผล่นู่นโผล่นี่
โอ้นักเดินทางนักเดินทาง
เขาใหญ่นี่ป่าขี้เขาเลยเนี่ย
อันเนี้ย
อืม อืม
ถ่ายได้ครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูอาหารในงานครับ เดี๋ยวพาไปดูของกินอร่อยๆในงานกันนะ มาถึงแล้ว ครับไปชมบรรยากาศในงาน ฝนตกนิดๆ อากาศกำลังดีไม่ร้อนนะ สบายๆ ชิวๆ ดูรถแต่ละคันมีแต่สวยๆ สนใจก็ออกมาขี่ครับ ไม่เหงา ได้เปลืองตังค์แน่นอน เนี่ยมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะ ต้องใจรักด้วย นี่ร้าน ไปเข้าไป นี่มันทางเข้าจริงใช่ไหมเนี่ยทำไมมันเตี้ยจัง ดูดิดูทางเข้า ดูดีๆนะมาเนี่ยระวังนะ เออ บรรยากาศอู้ดีนะ ลานกว้าง อ่า ตรงข้ามร้านก็จะเป็นนี่ครับ อ่างเก็บน้ำห้วยยาง นี่ให้ดู ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่วันนี้ถือว่าโชคดี โชคดีที่มันไม่ร้อน เออ แล้วฝนตกนิดๆกำลังดีเลย โอ้คนเยอะเลย ไปดูรีวิวรีวิวของกินนะ ของกินเป็นของกินเยอะเลย นี่บรรยากาศแคมป์แคมป์อ่ะ นี่โต๊ะเขาน่ารักนะ เป็นแบบ เหมือนมาแคมปิ้งอ่ะ แต่ว่าไม่ต้องเอาอะไรมานะ เอาแต่ตังค์มาก็พอ
ต้อนรับสาวๆครับตัวนี้นะครับ
อืม
ต้อนรับสาว
ร้านเขาก็จะมีโซนหลังคาด้วยนะเนี่ย นี่นี่นี่ไม่ต้องกลัวเปียกนะ
เอาตัวแบบ power น้อยๆมาตรงนี้ครับ
โอเค
power หนัก
อืม
เด็กๆอยากกินเครื่องดื่มก็เลยไปสั่ง
นี่ก็มีกิจกรรมให้ทำครับยามว่างก่อนอาหารครับ <laughs> นี่เรียกน้ำย่อยก่อน ระบายสีครับ นี่ดูดูพี่นี่อันนั้นรูปอะไรอ่ะพี่
พยายามให้มันเป็นเวสป้านะ
ดอกไม้อ่ะดอกไม้กับผีเสื้อใช่ป่ะ
ดอกไม้กับผีเสื้อนะ แต่ว่าอันนี้จะพยายามให้มันเป็นเวสป้านะแต่มันจะเป็นเวสป้าไหม
เออ อืมกำลังตั้งใจกันเลยครับเนี่ย อืม ตั้งใจกันทุกโต๊ะเลย ชาวเวสป้าเรา อืม
อ๋อเขาได้สี่สิบห้าคันแรก
นี่เขาไลฟ์สดเลยเขาไม่ถ่ายหรอก
อืมช่ำๆ
นัวๆครับเฮ้ยงานดีนะ
พี่กลัวลูกพี่ไม่อิ่ม ฉันกลัวลูกฉันไม่อิ่ม
เก็บให้หมด
ที่นี่ถ่ายยัง ป้าลูกสาว ตอนแรกค่ะ มันก็ถึงไหมลูก มีกุ้งเหรอ มีเป็นเป็นกุ้งกับปลาหมึก
ไม่ต้องไปทะเลให้มากินทางนี้ก็พอเลย
อืม
เนาะ
เขาเหมา
โอเคค่ะ เล่นไปเลย หนึ่งวิ สองวิ สามวิ ฟากด้านนั้นมันมันไม่ได้เห็นเป็นจงเจริญ อ่าโอเค ฝั่งนี้เห็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โอเคค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ก็ทานอาหารกันเสร็จแล้ว แล้วก็ พูดคุยกันนิดหน่อยครับ แล้วก็ บรรยากาศดี เออมาถ่ายให้ดูครับ นี่ก็แบบ ข้างหน้าก็ มีกิจกรรมดีๆ ครั้งต่อไปอีกก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ บรรยากาศกำลังดีเลย นี่ได้นี่ได้ได้ธงด้วยนะนี่ ธง เวสป้าจงเจริญเออ นี่ก็ เออแต่ครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ ติดตามด้วยนะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู ทีนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมีอีเวนต์ต่ออีกมี คืนนี้ไปดูหมอลำอีก โอเค เจอกัน บ๊ายบาย